สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพล่ากุ้งครับผมแหมเจอกันอีกแล้วนะฮะกับพล่ากุ้งรีวิวแหลกนะครับวันนี้มีหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่เอาเป็นว่าให้ความสุขกับเราได้ทุกเวลานะครับผมมารีวิวให้ดูนะฮะอันนี้คือน้ำพักน้ำแรงนะฮะเก็บตังค์ซื้อให้คุณแม่นะครับผมวันเกิดนะฮะมันคือเก้าอี้นวดครับคุณผู้ชมครับนะฮะสาเหตุที่ต้องคุมแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับเห็นไหมฮะดูรอยฮะ แมวฮะที่บ้านมีแมวสามตัวโอ้โหนี่ที่สนุกสนานเลยเรียกได้ว่ามาวันแรกนี่กระโดดขึ้นกันเละเทะ คุณแม่เลยต้องเอา ผ้าคลุมรถมาคลุมให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เชิญคุณเอเจ้าหน้าที่มาช่วยผมเอาออกหน่อย โอเคนะฮะเรียบร้อย คุณผู้ชมครับแจ่มๆตรงนี้ นี่คือเก้าอี้นวดไฟฟ้า Amaxs รุ่น intouch เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะ คุณผู้ชมครับเมื่อแกะผ้ามาแล้วนะครับผมดูครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าความดีงามของเขานั้นนู่นนั่นนี่นะฮะแต่คราวนี้เรามาดูแบบกันเองดูแบบบ้านๆดูแบบคนดูปกติก็เป็นเก้าอี้นวดแบบ full set นะผมมองว่าเป็น full set นะคือเต็มตัวนะฮะอันนี้คือมีทั้งขาลงไปมีปลาเก๋าแห่กระเป๋าตรงนี้ไม่รู้อ๋อด้านนี้คือใส่รีโมทตัวนี้นี่คือรีโมทควบคุมของเขานะฮะใส่ตรงนี้นะเป็นกระเป๋าเล็กๆนะแล้วก็จะมีอ่าเป็นคล้ายๆกับที่เท้าแขนนะครับนุ่มดีทีเดียว นะฮะถือว่านุ่มคุณเอนี่ลำโพงเหรอ อ๋อลำโพงเป็นบลูทูธใช่ไหมโอ้เป็นบลูทูธได้ด้วยนะครับและนี่ครับอันนี้ที่เขาบอกผมว่าไม่มีในยี่ห้ออื่นนะฮะอันนี้เป็นเรียกว่านวัตกรรมของ Amaxs อย่างเดียวคือนวดหัวเดี๋ยวเรามาลองนั่งกันครับว่ามันจะฟินแค่ไหนครับมา
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะโคขุนพรีเมียมพิเศษสูตรเชฟปรุงไม่เหมือนใคร ตอนนี้ชื่นชอบกันทั้งวงการแล้ว ใครสนใจอยากเอาไปขาย ติดต่อแฟรนไชส์ได้เลยนะจ๊ะ ขายกันทั่วประเทศแล้ว เนื้อปิ้งโบ๊ะบะอร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้
บอกเลยว่าผมเนี่ยสายเก้าอี้นวดนะฮะถึงบ้านผมจะไม่มีเก้าอี้นวดแต่ว่าผมไปญี่ปุ่นทุกครั้งผมนวดตลอดแล้วผมก็นอนฟรีด้วยใครที่ตามคลิปผมอยู่นะฮะไปนอนกลางห้างเป็นชั่วโมงกูก็เคยมาแล้วนะครับผมเถื่อนจริงๆอ่ะ อันนี้คือ ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่บ้างไม่ใช่โทรศัพท์ รีโมทนะฮะนี่คือรีโมทที่เขาเคลมว่าเป็นแบบเรียกว่าล้ำสมัยนะฮะนี่คือการทำงานแบบ auto และ manual นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจอะไรมากมายปุ่มอาจจะดูเยอะแยะวุ่นวายเขาบอกว่ามีทั้งนวดไหล่หลังหัวตัวเอวขาก็เลือกได้นะฮะแล้วก็มีปรับความหนักเบาใช่ไหม มีปรับ speed ปรับเอนนอนเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ zero gravity คือไร้แรงโน้มถ่วงอ่ะก็คือแบบว่าเหมือนกับนอนอยู่บนสูญญากาศล่องลอยอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีระบบเขาบอกว่าเป็นสแกนร่างกายคุณผู้ชมอัตโนมัตินะเพื่อปรับระดับการนวดให้เหมาะสมกับสรีระของคนมานวดแล้วก็เขาบอกว่ามีนวัตกรรม J-Shape เพิ่มสัมผัสการนวดตรงจุดลึกเข้าสู่ส่วนโค้งของร่างกายเขาเป็นระบบนวดแบบถุงลมนะ Airbag นะ สี่สิบแปด จุดทั่วตัวนะฮะแล้วเขาบอกว่ามีการนวดตามหลักศาสตร์ของจีนนะ ยี่สิบเจ็ด จุดไม่รู้ว่ามีแบบแก้ธาตุไฟเข้าแทรกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะใช้บัวหิมะหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็บอกว่ามีกระตุ้นประสาทสมองและตาครับอันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Amaxs เลยนะฮะก็ลำโพงอย่างที่บอกนะสามารถฟังเพลงได้นะครับผมนะเทคโนโลยีสแกนร่างกายอย่างที่บอกไปแล้วก็มีระบบนวดเท้านะลูกนวดนี่เขาบอกว่าลูกนวดคือเราต้องมีเมียก่อนแล้วค่อยมี <laughs> ลูกนวดคือไอ้ที่อยู่ในอยู่ในเก้าอี้มันเป็นลูกนวดอ่ะเขาบอกว่านวดแบบเป็นระดับแบบเยอะมากนะละเอียดนะสามารถนวดได้เก็บรายละเอียดได้ทั่วเท้าเลยนวดน่องได้คลึงได้ข้างน่องหลังน่องได้แล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองนะอันนี้คืออ๋อมันเอาแขนเข้าไปได้คุณผู้ชมเอาแขนเข้าไปอย่างนี้นะนี่นะฮะอ้าวแล้วแขนเข้าไปผมจะกดยังไงอะมือก็เอามือออกมาก่อนนะครับผมลองกดปุ่มแรกดูนะคุณผู้ชมไม่รู้อะไรลองกดดูฟึบเฮ้ยแม่งไม่ทำงาน <laughs> อ๋อต้องกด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 ค้างเหรอหรืออะไรทีเดียวเหรอปึ้งอ่ะกดละผมยังไม่ได้เปิดป่ะอ๋อยังไม่ได้เปิดนะฮะขอบคุณมาก <laughs> คือมันกระพริบอย่างเงี้ยยังไม่เปิดนะต้องต้องกดทีนึงก่อนปึ้งอ่าพอกดปุ๊บมันมีกระตุกกระตุกเว้ยอ่ามีปุ่มมาอย่างนี้แสดงว่านี่คือเปิดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรอ๋อนี่มันสแกนใช่ไหมฮะเปิดปุ๊บเขาจะสแกนร่างกายเราก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าตัวเรามันยาวสั้นเฮ้ยวิววิววิวแม่งมันวิวเหมือนกันนะนึกว่ามันจะแบบมาว่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเขาก็เริ่มทำการนวดแล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เท้าแบบเท้ามาเต็มมากฮะน่องเท้าใต้เท้ามาแล้วนะหลังผมมาแล้วนะเอาตรงเวลาเราไปนวดกลางห้างอะเวลาเราไปนอนกลางห้างหรือหยอดเหรียญอะไรเงี้ยพูดแบบไม่ต้องเขินนะมันเสียบุคลิกเหมือนกันนะครับผมมันจะต้องนอนแบบนอนแอ้งแมงให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเขามองเราเงี้ยบางทีเราแบบเราเขินๆไงเราไม่อยากให้แบบให้เขาเห็นตอนเราฟินๆไงแต่อยู่ในบ้านแบบนี้ผมพูดเลยว่ามึงจะร้องโอดครวญมึงจะนอนหน้าเยิ้มมึงจะแก้ผ้ามึงจะฟินแค่ไหนอันนั้นคือเต็มที่ของเราเพราะเป็น private เนาะอู้ยตอนนี้เท้าดีมากครับแต่แต่แขนยังไม่มาเลยนะแขนยังผมยังไม่รู้สึกนะยังไม่มีอะไรบีบผมนะแต่ว่าแต่ว่าเท้าอะเท้าคือผมบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เขาดันจากข้างล่างขึ้นมาโดนเท้าผมนะแล้วบีบด้านข้างโอ้โหมันมันได้อุ้ยหลังหลังอุ้ยหลังอุ้ยลงลงอุ้ยอยู่ๆหลังก็มาแล้วถูแบบถูลงไปแบบถึงก้นแล้วตอนนี้ก้นแล้วก้นก้นกูก้นอุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้แค่ออโต้นะเว้ยยังไม่ได้กดปุ่มปุ่มอื่นเลยนะอุ้ยล้างล้างอุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวก่อนอืมอุ้ยเนื่องจากคุณผู้ชมเครื่องมันก็ยังใหม่อยู่นะมาแล้วมาแล้วถ้าเสียบุคลิกมาแล้วสั่นแล้วอุ้ยอุ้ย แขนยังไม่มานะมันเหมือนกับตอนนี้มันเหมือนกับเป็นแกนอย่างนี้นะแล้วมันสั่นสั่นอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้พับลงมาคืออะไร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 เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมาบีบเว้ยไอ้นี่แม่งบีบ เดี๋ยวอุ้ยบีบออกบีบออกคุณผู้ชมนี่นี่ตรงนี้บีบออกเฮ้ยนี่ผมไม่เคยเจอนะตัวละเป็นแสนที่ญี่ปุ่นผมนั่งมาไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะเฮ้ยมือกูมาแล้วมือมาแล้วบีบแล้วอุ้ยคนเริ่มมาทีละอันฮะอุ้ยบีบมือแล้วฮะตอนนี้บีบมือแล้วฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้บีบมือแล้วฮะอุ้ยผมบอกเลยว่าถ้าผมไม่ต้องมานอนรีวิวนะผมคงฟินแบบฟินไปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยตอนนี้มีมีเพิ่มเติมครับด้านข้างตัวนี้ครับให้ตัวเราเล็กลงครับตอนนี้บีบเข้ามาโอ้ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าเห็นว่าผมทรมานนะเว้ยนี่คือผมกำลังฟินอยู่นะเว้ยแต่ว่ามันแบบอู้หูยเหมือนไปเฮลแลนด์แล้วแบบเจอป้าแบบที่นวดแบบแน่นๆน่ะ <laughs> กูอยากจะโกนแบบป้าเบานิดนึงแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับความแรงของเครื่องนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะแบบมาแบบ full course นะ มา มาป้อนผลไม้หน่อยดิ <laughs> มาเร็วแกะผลไม้ให้ลูกกินหน่อยเดี๋ยวกูใช้แม่เข้าฉากมามามาเข้ามา นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรกินอ่ะ อ่ะแกะส้มให้หน่อยแกะส้มให้หน่อย <laughs> โอ้ยลูกทรพีจริงใช้แม่เข้าฉาก <laughs> เดี๋ยวอุ้ยกินส้มมาเดี๋ยวสรุปทีเดียวเลยนะเดี๋ยวผมสรุปทีเดียวตอนนี้ผมพูดเลยว่าคือตอนนี้ไอ้ข้างเนี้ยมันบีบเข้าข้างล่างมันดันขึ้นเว้ยแล้วเหมือนตัวเราโดนล็อกอยู่ตอนนี้มาที่หลังอือหืออือหือ โอ้โห ผมพูดเลยว่าถ้าอยู่ในห้างเนี่ย เราไม่สามารถจะมาร้องโอดครวญอย่างนี้ได้เสียบุคลิกมากแต่อยู่ในบ้านเราเราโอ้นี่ไงอ้าวสุดยอด สุดตาเลย เม็ด ส้ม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 มา อร่อย อู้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 เดี๋ยวเอาฝากเม็ดก่อนก่อนสบายฝากเม็ดก่อนอืม อู้ผมดันผมดันเอามือออกมาแล้วมันบีบไปแล้วเอามือเข้าไม่ได้เดี๋ยวข้างนี้กูเข้าไม่ได้โอ้ฟินข้างเดียวอุ้ยโอ้โหอุ้ยม้า ม้าติดแน่เก้าอี้ตัวเนี้ยบอกเลย คุณผู้ชมไม่ได้อวยนะ ผมนวดมานะฮะหลายเก้าอี้ที่ญี่ปุ่นหลักทรงหลักแสนนั่งมาหมดแล้วนะฮะนั่งฟรีมา
อ้าวแล้วมือเข้าไม่ได้เหรอ
มือเข้าไม่ได้ตอนนี้มันบีบอยู่เราดันเอามือออกไง ตูดตูดมายกยกยกนี่มาแล้วมาแล้วพับมาแล้วพับมาแล้วพับมาแล้วทำไรทำไร ทำไรทำไรตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ข้างล่างดันขึ้นไอ้ข้างบนกดลงอู้หูอู้หูอู้หูอู้
แรงมากเหรอ
โอ้โหเอาเรื่องมันตึงกว่าที่เรานวดในห้างเยอะในห้างเหมือนแบบเหมือนแบบพวกนวดแบบต่างด้าวนวดไม่เป็นน่ะอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่คือเคยไปนวดแล้วแบบเจอแบบสาวๆอ่ะแล้วนวดแบบก๊อกแก๊กอ่ะนวดแบบพอเป็นพิธีอ่ะ แต่อันนี้คือป้ามือหนักๆผู้เจนจัดในการนวดกว่าสี่สิบปี
ยังไง
หรือมึงจะวัด
อารมณ์นั้นเลย โอ้โห โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยดูดิดูมันดูมันยวบยาบดูมันยวบยาบที่ขาผมดูตรงขาดูมันยวบยาบมันยวบยาบคุณผู้ชมอุ้ยหลัง นี่ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะคุณผู้ชมยังไม่ได้กดเร่ง ความเร่งความ แรงความเร็วอะไรเลยนะนี่แค่แบบ basic นะเพิ่งกดปุ่มครั้งแรกไม่เคยกดมาก่อนและสมมุติว่าเราต้องหยุดกระทันหันมันสามารถหยุดได้ไหมคุณเอ
กดปิดเลยครับ
อ๋อกดปิดคือหยุดกระทันหันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอยัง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 แค่ถามเผื่อแบบมีคนแบบจะรับโทรศัพท์หรือมีใครมาหน้าบ้านหรือว่าไฟไหม้หรืออะไร <laughs> มึงต้องรีบลุกด่วนๆอ่ะอ๋อก็คือกดปิดตรงนี้ได้เลยมันก็จะหยุดเลยนะอุ้ยหลังมาอีกแล้วคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยหลังยกยกอุ้ยอุ้ยอุ้ยและไอ้ตัวที่ราคาถูกกว่านี้มันมันก็ฟังก์ชันกันแล้วแต่ใช่ไหมมันก็ลดหายไปแล้วแต่ใช่ไหม
แต่ไม่โหดขนาดนี้
ใช่ไหมอันนี้คือมันแบบถึงใจอ่ะใช้คำว่าถึงใจใช่ ไม่คุณผู้ชมแล้วผมกำลังจะชมอย่างนี้ผมยังไม่ได้กดเพิ่มน้ำหนักนะอันนี้คือน้ำหนัก basic นะ ผมว่าทาง Amaxs อะทำการบ้านมาดีนะคือเขารู้ว่าคนไทยอะชอบนวดแล้วคนไทยอะแม่งชอบนวดหนักเขาตั้งมาตรฐาน standard ไว้อะที่นวดประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าเออมันมันมันได้อะน้ำหนักมันได้อะผมเคยไปนวดจีนเนาะเคยไปนวดญี่ปุ่นเนาะเขาไม่หนักเท่าเราเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่านวดเสร็จเดี๋ยวผมลุกยืนเนี่ยมันเบาจริงหรือเปล่าหรือมันหนักกว่าเดิมเอาแบบไม่อวยนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมพูดตรงว่าอันนี้ผมซื้อมาผมก็เต็มเหนียวได้เผอิญคุณเอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยติดตั้งแล้วก็สอนวิธีการใช้นะครับผมเลยถามเขาเลยถ่ายรีวิวเก็บไว้เผื่อหลายๆคนนะอยากจะทำงงทำงานแล้วซื้อเป็นของขวัญให้ที่บ้านให้ครอบครัวให้ตัวเองนะ นี่มันเกินสิบนาทียังเนี่ยคุณเอ
เกินแล้วแหละผมว่า
เออผมว่ามันเกินแล้วนะทำไมมันหยึงมันยังไม่หยุดอ่ะ
ผมว่าผมว่า auto ผมว่า auto ยี่สิบแล้วแหละนี้
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นผมผมขอปิดแบบกระทันหันนะลองนะมันจะปิดยังไงนะลองกดนะลองกดนะคุณผู้ชมปุ๊บ
ได้เลยได้เลย กดเลย
ก็กดปุ๊บเสร็จมันก็ค่อยๆนะฮะเอียงเราคืนสู่เออแต่มัน zero gravity จริงๆคุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยแม่งเหมือนเหมือนแบบเหมือนหมอนวดตอนจบอะคือแบบเขาจะดันแบบจากท้ายอะแล้วขึ้นมาข้างบนอะแล้วก็เอามือตบสามทีตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็ลูบลงอีกทีนึงแต่ไม่มีตบสามทีถ้ามีตบสามทีนี่กูลุกเลยนะนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชม หนักหน่วงมากครับ คือตอนนี้มันยังไม่ได้ กดแบบความเบาความหนักนะมันกดความหนักความเบาความหนักได้ใช่ไหม
ปรับได้ครับ
โอ้โหคือแบบว่าตอนนี้มันกดขมับผมนะครับแล้วก็มันก็ยก มันเหมือนเป็นอย่างเงี้ยกดไอ้ตรงนั้นนี้ก็ยกแล้วก็ยกไอ้ตรงนี้กดนั้นยกอะไรเงี้ยสลับเงี้ยนั่นแล้วก็บีบทั้งหัวเลยนะครับรอบๆนะฮะอาจจะมีได้ยินเสียงเขาเรียกอะไรนะปั๊มลมเหรอ
ปั๊ม
เบาๆนะ พุ่งพังพึ่งพังอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ใกล้หูนะมันก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามีเพลงมากบๆหน่อยผมว่าน่าจะโอเค อุ้ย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 บีบค้างบีบค้างอ่ะปิดก่อนคุณผู้ชม โอ้โห ใช้คำว่าวิ้งอะวิ้งเลย กดหนักมาก เอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชม นี่ครับเขามีนี่ด้วยนะ ตรงนี้เป็น manual ใช่ไหมฮะคุณเอ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้นะฮะ neck and shoulder นะครับผม คอและไหล่นะฮะ back ก็คือหลัง waist กับ hip นี่คืออะไรฮะ เอวเหรอ
เอวครับ
เอวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย stretching นี่การยืดเหยียดนะ
ยืดเหยียดตัว
strong กับ soft นี่คือเบาหนัก stop คือหยุดถูกไหม
ใช่ครับ
night time คืออะไรฮะ night time
เอ่อนวดผ่อนคลายให้หลับสบาย
อ๋อ นวดผ่อนคลาย แหม ถ้าไม่บอกว่าเครื่องนวดนี่ผมคิดอย่างอื่นแล้วนวดผ่อนคลายนะฮะ <laughs> head ก็คือหัว แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นระบบความร้อนครับฮีท
อ๋อ heat เหรอ
ประคบร้อนเลย
เฮ้ย มีร้อนด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย โหดจัด เปลี่ยนสีปุ่มได้เหรออันนี้
อันนี้ความแรงครับ
เอาความแรงม่วง purple blue กลาง red นี่หนัก air คืออะไรฮะ
เอ่อนวดถุงลมครับว่าให้ให้หยุดชั่วคราวหรือว่าจะให้เบา
อ๋อมีถุงลมนะ
พองต่อ
เออ แล้วนี้อะไรเนี่ย
ตัว
อ๋อ neck neck เหรอ
ใช่ครับ กดหยุดคอ
อ๋อกดหยุดตรงคอเหรอ sole roller นี่อะไรฮะ
รีดเส้นครับ
รีดเส้นเหรอ แล้วนี่คืออะไร ยกเท้าขึ้น
ใช่
ยกหัวขึ้น
ใช่
ยกเท้าลง ยกหัวลง
ใช่
อ๋อ คือตามนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือปรับตามนี้นะครับ มา มาดู manual หน่อยคุณผู้ชม นี่ครับ เพลงคืออะไรครับ มีเพลงในตัวเหรอ
กดเพื่อจะให้เชื่อมกับ
อ๋อบลูทูธเหรอ
มือถือ
คุณผู้ชมครับ การจับคู่บลูทูธนะฮะ ไม่ยากครับ ก็เปิดเครื่องนะฮะ กดเปิดแบบนี้ให้ไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาข้างหลังเปิดอย่างนี้มา แล้วก็กดตัวโน้ตเพลงนะฮะ แล้วเราก็มาเปิดบลูทูธในมือถือของเรานะครับผม อ่ะผมเปิดปุ๊บ แล้วก็ไปที่ค้นหานะครับ มันจะเจอคำว่า Massage Chair Music กดเข้าไปปึ๊บหมุนติ้ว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 กดรหัส สี่ ตัวครับ ซึ่งรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ InTouch เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้รหัสของเขาคือ เก้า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  ครับ จับคู่ติดเถอะอย่าให้พ่อเสียหน้า ติดแล้วคุณผู้ชม เอาละนี่ครับมีเสียงตึ้งหนึ่งนะฮะ อ่ะมาตรงนี้ครับลำโพงสังเกตเป็นลำโพงคู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกันดูครับ ผมขอเปิดสักหนึ่งเพลงไพเราะไพเราะนะฮะที่เรียกได้ว่าฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าสุดสวยจากพล่ากุ้งครับผม มันมีเร่ง volume ที่ที่ตัวมันเองไหมคุณเอ ไม่มีใช่ไหมคือเร่งในเร่งจากมือถือเนอะแต่ว่าเขาก็ให้ฟังธรรมดา feel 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 คุณผู้ชมอืมตอนนี้มีเสียงมันเผาแทรกมานะฮะข้างๆบ้านขายมันเผา นี่เฮ้ยลำโพงโอเคนะ เดี๋ยวผมขอลองนอนหน่อยดิ โอ้คุณผู้ชม พอเราเข้ามานั่งในนี้ครับ พออยู่ใน cockpit แบบนี้ครับ เสียงมันซ้ายขวาเลยครับ จากที่เมื่อกี้เราฟังก้องๆนะ แต่พอเนี้ยพอเราดูพอเราดูเงี้ย เสียงมันซ้ายขวาเลย เนี่ยพอเราพิงเงี้ยเสียงมันเข้ามาในกะโหลกแบบวนเลยนะ เฮ้ยโอเคเลยนะฮะ อันนี้เรื่องเสียงถือว่าใช้ได้นะครับผม แล้วก็ปิดเครื่องก็ยังไม่ปิดด้วยนะฮะ ก็ยังเปิดอยู่นะครับผม โอเคอันนี้อะไรอ่ะ
นวดหลังครับ
อันนี้นวดหลังนะ
ใช่
อันนี้อะไรกดจุดเหรอ
กดจุด
อ๋อนี่กดจุดนะ
กดจุดเลย
อันนี้อะไรครับ
รีเส้นครับ
รีดเส้นเหรอ
ใช่
อันเนี้ย
ก็เป็นการนวดที่หลังเหมือนกัน
อันนี้นวดหลังนะอันเนี้ย
ทุบ
อันนี้เป็นทุบนะ
ทุบเลย
แอร์คืออะไรฮะ
แอร์ถุงลมครับระบบถุงลม
ถุงลมนะอันนี้ความแรงความหนักป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ความแรงความหนักนะ shoulder ไหล่
ไหล่ครับ
hand มือ
มือ
อันนี้ความกว้างเหรอ wide
ครับ
ความกว้างของการนวดปรับได้อีกนะว่าไหล่กว้างไหล่เล็กเนอะ seat คืออะไรฮะ เสียงร้องเหรอฮะ
ตรง
seat
ไม่ใช่ละ
คนละอย่าง
ที่นั่งที่นั่งนี่แหละครับนวดนวดไอ้ตรงที่มันนวดนวดตรงตูดอ่ะใช่
seat คืออะไร อ๋อที่นั่ง ที่สัมผัสเหรออ๋อนวดตูดเหรอ feet เท้านะ
ฟีเท้า
นี่ครับคุณผู้ชมครับรวมๆนะฮะรีโมทเขาก็ใช้ง่ายครับไม่มีปัญหาอะไรครับผมติงนิดเดียวผมติงนิดเดียวนี่ส่วนตัวผมนะนิดเดียวนิดเดียวอาจต้องแก้ไขรุ่นต่อไปตัวหนังสือเล็กไปหน่อยนะฮะบางทีแม่ผมอาจจะมองไม่เห็นนะฮะตัวมันเล็กไปแล้วถ้ามีเสียงด้วยก็ดีนะเอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่ไหล่ไหล่ตูดตูดตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดถ้ามีก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะก็ใส่แค่นี้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็ลุกออกมา
<laughs> กดบันเลยครับเป็นเพลงเลย
คุณผู้ชมครับ สรุปเลยนะฮะจากใจเลยถามว่าดีไหมบอกเลยว่าเยี่ยมดีนะฮะนวดหนักนวดแรงตามสไตล์คนไทยชอบแต่ปรับเบาปรับอะไรได้นะแต่เนี้ยผมถือว่าถ้าเทียบกับเครื่องที่ผมเคยไปนวดมาต่างประเทศเนี่ยไอเนี้ย Amaxs เนี่ยนวดแรงนวดหนักกว่าเข้าใจคนไทยกว่าเบาๆอ่ะตัวเบาๆอ่ะนะฮะอันนี้หนักหน่วงมากแล้วก็นวดทุกจุดจริงๆรุ่นนี้ถือว่าก็เป็นรุ่นที่อยู่ในระดับสูงนะคือนวดทุกจุดจริงๆนะฮะแล้วก็มีนวดหัวด้วยนะครับผมความฟินผมให้ไปเลยเต็มสิบนะผมให้ไปเลยเรียกว่า แปดจุดห้าถึงเก้า เลยนะฮะได้ขนาดนั้นเลยนะคือพอร่างกายเรามันฟินพอร่างกายเรามันเบาอ่ะมันก็มีเรี่ยวแรงที่จะไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับผมอันนี้ถือว่าดีมากๆผมเชื่อว่าผมจะต้องได้หลับกับมันแน่ๆนะฮะต้องได้หลับกับมันแน่ๆหมายถึงว่าดูทีวงทีวีแล้วหลับคาไปเลยอะไรเงี้ยเชื่อว่าเป็นไปได้เรื่องสีแล้วกันอาจจะแบบว่าผมไม่แน่ใจว่าเขามีแค่สองสีเนาะถ้าในอนาคตถ้าแบบมีสีเพิ่มเติมได้อาจจะแบบมีสีสดใสสดใสหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าก็อาจจะไม่รู้ดิผมเห็นแต่เก้าอี้มันมีสีประมาณอย่างเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยแต่ต่างประเทศมันมีหลายสีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะทำมาแล้วกันส่วนเรื่องราคงราคานะคุณผู้ชมครับอันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยไปดูเอาตามโปรโมชั่นในแต่ละ week แต่ละปีแต่ละเดือนของเขาเขาเปลี่ยนแปลงตลอดอ่ะอันนี้บอกเลยว่าถ้าอยากจะเป็นของขวัญให้ที่บ้านหรือให้ตัวเองลองดูลองไปคุยกับเซลล์เขาผมเชื่อว่ามันมีทางที่จะผ่อนได้หลายรูปแบบแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยมันมีหลายตัวหลายฟังก์ชันลองไปเลือกเอาที่เราไหวที่เราพอใจนะฮะแต่ถ้าใครไหวถึงตัวนี้ intouch เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยผมก็เชียร์ว่า มันก็ฟินเหมือนกันเอาเรื่อง นะฮะก็ลองดูลองไปคุยกับเซลล์เขาดูนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าซื้อให้ที่บ้านป้าม้าพ่อแม่เจอเก้าอี้นวดเข้าไปบอกเลยว่าโอ้ยท่านสบายท่าน มีความสุขแน่นอนนะครับ อยู่กับบ้านสบายๆ แล้วยิ่งบ้านมีหลายๆคนผมเชื่อว่าคุ้มมากๆ ต่อคิวกันนวดเลยอะแยกกันนวดเลยดีกว่า เด็กๆนี่ตบตีกันนวดเลยดีกว่า ไม่ต้องไปเสียบุคลิกในห้างนะฮะ นอนสั่นแบบเสียบุคลิกนะครับผม นวดในบ้านเราเองฟินๆนะฮะ อ่ะ วันนี้นะครับผมก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะฮะ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด แต่ว่าที่ผมพูด ผมพูดเลยว่าผมพูดจากความจริง พูดจากใจจริง ไม่ได้มาเฟกไม่ได้มาโกหกนะครับ โอเคนะฮะ แล้วถ้าเห็นหน้าผมไปอยู่ตามบูธของ Amaxs อันนั้นก็ถือว่าอันนั้นช่วยเหลือกันนะฮะ ไม่ได้แบบว่าเป็นจ้างแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นลังเป็นล้านเลยไม่ใช่นะฮะ อันนั้นคือช่วยเหลือกันคือเราเห็นว่าของเขาดีเราก็ช่วยเหลือได้นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้พล่ากุ้งรีวิวแหลกหมดเวลาครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรนะครับผมจัดไปวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ